มเลยเด้ เฉพาะผู้หญิง ถ้าผู้ชายอยากหอมต้องไปขอพ่อกับแม่ก่อน จ้า พ่ออยู่เทิงสวรรค์จ้า จ้า คนละหม่อง คนละหม่อง อีหยังนะ ปลายฟ้าก็สิ ปะโต๊ะได้ฟังไปแล้วเด้ ปลายฟ้าน่ะ มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ ปลายฟ้าให้เขาหา ให้ 100 ปลายฟ้า จ้ะ มาส่ำนี้ล่ะ มาส่ำนี้ล่ะ เอา อาจารย์จ๋า เอาเพลงที่พลังใกล้ๆ เคียงกันเนาะ เรารอเขาอยู่ พลังใกล้ๆ เคียงกัน ซอยคนฮ้องนำแน่เด้อ อันรางวัลมาได้เรื่อยๆ เด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า มื้อนี้สะดวก มื้อนี้บ่จื้น ฝนบ่ตก จ้า ว้าย เอิ้นเอื้อยว่าซั่น โอ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า 5 บาทก็เอา ขอบคุณค่ะ หลอกให้หลงรัก ขอบคุณค่ะ ก็ขอฝากเสียงอีสานไว้นำแน่เด้อจ้ะ เสียงอีสานกว่าสิมาถึงจุดนี้ได้ ปีนี้ผ่านมา 51 ปีแล้ว เข้าสู่รอบที่ 51 แล้ว แล้วก็เป็นรุ่นของรุ่นหลานรุ่นเหลน ที่มาสืบสานต่อแล้วนะคะ ฝากน้องสาวน้องแป้งณัฐธิดาไว้ด้วยนะคะ จากเสียงอีสานมื้อนี้น้องสาวบอสของเราทุ่มทุนมากๆ แล้วก็อยากจะสืบสานตำนานเสียงอีสานให้อยู่กับพี่กับน้องแบบนี้ตลอดไป งานกฐินได้เงินหลายๆ เนาะจ้า ขอให้เสียงอีสานได้เป็นส่วนหนึ่งของงานกฐินเนาะจ้าเนาะ เก้า หยังนะ 9 ล้านแม่นบ่ ป๊า งวดนี้มีเก้าเด้อ เขาสั่นนะ เอ้ย แท้ๆ แท้ๆ จ้ะ มื้อนี้ผู้ใดมาร่วมบุญก็ขอให้บุญกุศลส่งผลให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หวังว่าเสียงอีสานสิได้มามอบความสุขให้กับพี่กับน้องแบบนี้สุปีสุปี และเราสัญญานะคะว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆ แบบนี้ตลอดไป สิ้นเดือนนี้จ้ะ 30 ตุลา อย่าลืมเด้อ ไปเป็นกำลังใจให้กับฝนธนสุนทร ฝนเล่นหนังเด้อ เล่นหนัง หนังใหญ่ หนังเข้าโรงเลย ชื่อเรื่องว่าอนงค์ภาค 2 เป็นแม่นางเอกจ้า เล่นเป็นผีปอบเด้อ ไปเบิ่งเด้อ ผีปอบที่งามที่สุดในประเทศไทย <laughs> บ่เป็นตาย้านจ้ะ เป็นหนังตลกเด้อ อนงค์ภาค 2 ฝากนำแน่เด้อจ้ะ ฝากนำแน่ อ่ะ ฟังเพลงเก่าแล้วอยากให้ฟังเพลงใหม่ของฝนธนสุนทรนำ มีเพลงใหม่มา เข้าไปกดไลค์กดแชร์ในช่องยูทูบให้แน่เด้อ เพลงนี้กำลังมาแรงในติ๊กต็อกพร้อม ชื่อเพลงว่า ตาปริบ ว้า ฝากนำแน่เด้อจ้า เงินก็ยังบ่ทันเต็มกะต่าเด้อ ยังมาได้เรื่อยๆ หนูเหรอ ยังไงยังไง พี่วันเก็บไว้ให้แล้ว เอามาเอามาเอามองตากันมาตั้งนานตั้งแต่วันสงกรานต์จะโนเล่นทั้งชิด อยากจะเดินเข้าไปทักทายแต่คนข้างๆไม่เข้าใจมองตาไม่ก็เพ อยากจะลองเล่นบนเตียงตายแล้วก็จะเอาให้ได้ เอาอีกเอาอีกถ้าน้องอายก็ลอยกระทงแต่ก็ยังคงมาทำทรงเงียบกริบอยากจะเดินเข้าไปแลกไลน์คนข้างๆไม่สนใจมองตาไม่ก็เพ อยากจะลองเล่นบนเตียงตายแล้วคือจะเอาให้ได้ เอาอีกเอาอีก ถ้าเธอแล้วก็จ้องมองมาแต่แฟนมองหน้าทำตาปริบอันเธอแล้วก็จ้องมองมาแต่แฟนทำหน้าเหลือกตานิดนิด ถ้าเธอแล้วก็จ้องมองมาแต่แฟนมองหน้าทำตาปริบ ถ้าเธอแล้วก็จ้องมองมา